ค่ะร้าน MAM. Sticker Lampang นะคะ วันนี้ รถมาลอกฟิล์มเก่าออกนะคะ ลอกยากมากเลย ออกมาทีเป็นแค่เศษๆอย่างนี้เลยนะคะ จะใช้เวลาลอกเยอะหน่อยนะคะ คันนี้ใช้เป็นฟิล์ม Hi Kool Black Carbon ค่ะ ตอนนี้ติดด้านรอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแผ่นหลัง ตัวนี้จะเป็น บี ซี อ่าสองห้านะคะ เบอร์หกสิบเปอร์เซ็นต์ Black Carbon จะลดความร้อนได้ค่อนข้างดีนะคะ ดำนอกสว่างในนะคะ ข้างหน้าเป็น บี ซี สามห้า นะคะ จะเป็นเบอร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า ด้านข้างก็จะประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ เหลือแผ่นด้านหลัง ตัวนี้ลดความร้อนได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ของ Hi Kool Black Carbon นะคะ คันนี้ลูกค้าใส่อะไร แผ่นหน้าแผ่นหลังใช้เบอร์อ่อนเลยนะคะ เห็นไหมคะ เบอร์สามห้าเป็นเบอร์อ่อน พอดีลูกค้ามีปัญหาเรื่องสายตานิดนึงเลยไม่อยากใส่ฟิล์มเข้มนะคะ ส่วนแผงประตูก็เบอร์เข้มมาอีกเบอร์หนึ่ง เบอร์สองห้าเนี่ยการมองเห็นกลางคืนได้ถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบเห็นโลโก้ลักษณะนี้นะคะ สามารถที่จะลบได้นะคะ ถ้าเรามีน้ำยาล้างเล็บลองมาแต้มๆดูก็จะได้เหมือนกัน แต่ถ้าไม่ได้ยังไงก็มาที่ร้านนะคะ เราจะมีน้ำยาลบให้นะคะ สนใจก็เปลี่ยนฟิล์มนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษหลายยี่ห้อเลย แต่ตอนนี้ Hi-Kool ถือว่าลดความร้อนได้มากสุดนะคะ แล้วก็คุ้มด้วย ยังไงก็แวะมาที่ร้านได้นะคะ ศูนย์ ห้า สี่ สอง หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า สี่ สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง แปด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ